โอเคผมก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับผมก็ตอนนี้ก็อยู่ในเว็บสุ่มแหลกครับทุกคนในช่องสุ่มแหลกเอออยู่ในเว็บ ดี ไอ ดี Store Shop นะทุกคนก็ วิธีการสมัครนะครับผมก็ง่ายๆนะก็ วันนี้พี่มามีโค้ดวันนี้พี่โค้ดมาแจกนะทุกคน เฮ้ย ก็แล้ววิธีการสมัครง่ายๆทางด้านบนนะเป็น อ่า ไอ ดี นะครับอันล่างสองอันก็จะเป็นรหัสแล้วก็ยืนยันรหัสนะทุกคนก็กดสมัครครับ โอ้มีผู้ใช้ร้อยอีกแล้วเหรอ โอเคครับนี่ครับโอเค ก็สมัครได้เรียบร้อยนะครับก็สำหรับโค้ดนะน้องคนไหนอยากได้โค้ดนะครับผมไปตามพี่นะ นี่นะครับ โอเค โอเคได้เก้า ก็มาแรนดอมนะทุกคน หนึ่งถึงร้อยนะครับก็ใครดวงดีได้ร้อยก็ดวงดีไปครับ ก็ตอนนี้พี่มีเก้าเครดิตเองนะทุกคน ก็เดี๋ยวพี่จะมา อ่าเอาเป็น ไอ ดี นี่ครับผมเป็น ไอ ดี เวลาทองนะทุกคนเพราะว่าหนึ่งเก้าเก้าเนาะมัน ของเยอะอยู่นะทุกคน นี่นะครับ ประมาณนี้เนาะ มีของมีอะไร เยอะแยะมากมายนะผมการันตีหมวก F ด้วยนะทุกคนโอเคครับผมไป เดี๋ยวไปดูนะทุกคนวิธีการเติมเงินเนาะ วิธีการเติมเงินก็ง่ายๆนะครับเป็นซองขวัญนะครับใครเติมไม่เป็นก็นี่เลยครับกดดูวิดีโอแล้วก็ลิงก์มาใส่ตรงนี้ครับจบแค่นั้นเอง ก็เดี๋ยวพี่ไปเติมก่อนแล้วกันนะครับทุกคน โอเคครับตอนนี้นะผมพี่ก็เติมมาเรียบร้อยแล้วผมพี่เติมมาอีกร้อยเก้าสิบร้อยเก้าสิบเก้าเนาะนี่นะครับผมนี่นะ เดี๋ยวผมมาเดี๋ยวมาส่งดีกว่าครับ สำหรับแบบนี้มีโปรโมชั่นอยู่นะครับผมโปรโมชั่นก็คือจะเป็นสามร้อยนะครับเนี่ยสามร้อยแล้วสามร้อย ได้คูณสองทันทีเลยครับ โอเค ก็มาดูไอดีเวลาทองนะผมก็มันจะเปิดขายหกโมงเย็นนะครับผมเปิดขายหกโมงเย็นมีแค่ห้าไอดีต่อวันเท่านั้นทุกคนใครดวงดีก็ได้ไปนะทุกคน ก็พี่ก็ดวงดีหรือเปล่าปึ้ง อ่าซื้อกันสำเร็จครับผม โอเคผมได้มาแล้วครับสำหรับ ไอ ดี เวลาทองนะครับผมพี่ก็ได้มาแล้วนะทุกคนนี่ครับผม ไอ ดี อยู่ตรงนี้ครับเชื่อมเฟซนะทุกคนโอเคไปดูใน ไอ ดี กันเลยดีกว่าครับว่ามีอะไรบ้างนะทุกคน ไป โอเคผมก็สำหรับนะผม ไอ ดี นี้นะทุกคน ก็นี่เลยครับผมก็จะมีนี่นะครับผมมีหมวก F นะครับผมมีหัวคาวด้วยนะทุกคนแล้วก็จะมีอ่านี่ครับปืนอัพสามปืนนะทุกคนปืนลูกซองยาวนะครับผมลูกซองควงนะครับแล้วก็จะเป็นอ่าไอ นี่ครับผมแล้วก็มีเพชรอยู่นะ สี่พันสี่ร้อยยี่สิบเจ็ด เพชรนะครับก็โอ้โหโคตรตึงอ่ะทุกคนมีเกงปีกนกด้วยครับผมโอเคก็สำหรับวันนี้นะผมสำหรับใครที่อยากจะมาสุ่มนะพี่ก็จะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนะครับทุกคนโอเคครับผมก็ครั้งหน้าเดี๋ยวพี่ไปสุ่มไอเดียอะไรนะผมก็เดี๋ยวมาดูกันนะครับผมวันนี้ก็ได้แล้วไปไปไปทุกคน เจอกันครับ